ต้องซุ่มไปมาหาสู่ ครอบครัวฝ่ายชายไม่มีใครเอา เผยชีวิตกระติ๊บ ชวัลกร ไม่ใช่คนไทยแท้ ก่อนถูกกีดกันชีวิตรักมีมากกว่าสองคน อยู่กินร่วมแปดปีไม่ได้แต่ง มาเป็นแขกรับเชิญในรายการดัง นักแสดงสาวกระติ๊บ ชวัลกร ได้มาบอกเล่าเรื่องราวความสุขในมุมของตัวเอง และยังได้เปิดใจถึงความรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการ ปั่น พจศกร ที่คบหาดูใจกันมา แปด ปี โดยสาวกระติ๊บได้เล่าถึงวันแรกที่ได้เจอกัน ที่เรื่องราวยิ่งกว่าฉากในละครเสียอีก เราคบกัน แปด ปี ถ้ารู้จักกันก็เกือบ สิบ ปีแล้ว ถามว่ารู้จักกันได้ยังไงหรอตอนนั้นคือมีงานงานหนึ่งที่ต้องไปด้วยกัน เป็นงานของนักศึกษา เขายืนอยู่หน้ากระเป๋าเรา ในมือเขาถือโทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกันกับของเรา เคสโทรศัพท์ก็เหมือนกัน ตอนนั้นคิดว่าเขาเป็นขโมยหรือเปล่า เพราะเขายืนอยู่หน้ากระเป๋าของเราไง ก็เข้าไปถามเขาเลย พอเปิดหน้าจอมือถือมา ก็เป็นรูปสุนัขพันธุ์เดียวกันอีกเพลงในมือถือก็เพลงเดียวกัน นาทีนั้นรู้เลยว่าเหมือนกันทุกอย่างเลย มันไม่ธรรมดา ไม่ปกติแล้ว เรามโนไปแล้ว อะไรแบบนั้นเลย เพราะเหมือนกันขนาดนั้น เราเลยกั้นใจถามเขาไปว่า ไม่คิดจะขอเบอร์เราหรอ เราก็เลยกดเบอร์เราให้เขาไป อารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะ ว่าอะไรที่ทำให้คิดว่ามันคงไม่เจออะไรแบบนี้บ่อยๆถามว่าหลังจากคบกันแล้วเป็นยังไง คือมันคงไม่มีอะไร ไม่มีใครในโลกที่จะ copy and paste ออกมาเหมือนกัน หรือเข้ากันได้ทุกอย่าง มันอยู่ที่ว่าเราปรับกับเขาได้หรือเปล่า จริงๆตัวเราเป็นคนชอบดำน้ำมาก ก่อนจะคบกัน เราก็บอกเขาว่าถ้าจะคบกันยาวๆ ไปเรียนดำน้ำได้ไหม เขาก็ไปนะ แล้วกลายเป็นว่าเขาอินกว่าเรา และเขายอมที่จะเปิดเข้ามาในโลกของเรา เราก็ยอมที่จะเข้าไปค้นหาอะไรในโลกของเขาเหมือนกัน ถามว่าแต่ความรักของเราทั้งคู่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กระติ๊บเล่าว่าเอาตรงๆเลยนะคะ คือปัญหาของหนูกับปั่น สองคนมันไม่เท่าไหร่หรอก เพราะเรายังพอแก้กันได้ แต่ที่เราแก้ไม่ไหวก็คือปัญหาที่มาจากคนรอบตัว อันนี้หนูไม่เคยพูดรายการไหนเลย คือพี่สาวปั่นเขาไม่ชอบหนู เจอหน้าหนูทีไรร้องไห้ทุกที คือติ๊บอยากจะบอกว่าถ้าพี่ปั่นได้ดูรายการนี้ อยากจะบอกเขาว่าเราเป็นดาราก็จริง คนภายนอกอาจจะมองดาราเป็นคนที่โดยเฉพาะผู้หญิงต้องจับผู้ชายรวย ต้องดูไม่จริงใจ แต่คือแบบติ๊บคบปั่นมาได้ขนาดนี้ แล้วเธอก็เริ่มร้องไห้ ติ๊บดูแลปั่นได้ก็อยากแบบว่าถ้าติ๊บทำอะไรไม่ดีไป ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยจริงๆ กระติ๊บยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่มีแพลนแต่งงาน แต่ตอนนี้ก็ยังแฮปปี้กันดี คาดว่าคงไม่นานนี้ เพราะว่าคบหาดูใจกันจนขึ้นปีที่เก้าแล้ว